สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมก็จะพามาทำเป็นเมนูหมึกกระตอยผัดน้ำดำนะฮะนี่นะครับ หาทานยากมากท่านผู้ชมนะครับสำหรับหมึกกระตอยนะฮะ อันนี้เชฟชาติไปได้มาจากแหลมแท่นนะครับ หมายประจำเลยนะฮะนี่นะฮะ แบบนี้หาทานยากนะท่านผู้ชมนะตาใสๆเลยนะครับ เครื่องผัดก็จะมี สามเกลือนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก แล้วก็จะเป็นปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับแล้วก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ เพิ่มเติมด้วย จะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสก็ได้นะครับ จะเป็น ซอสหอยนางรมนะฮะ มีน้ำซุปน้ำเปล่าก็ได้นะครับนิดนึงนะครับ ส่วน ขึ้นช่ายนี้จะใส่ก็หรือไม่ใส่ก็ได้นะท่านผู้ชมนะนี่นะครับนี่นะครับ ส่วนผสมต่างๆนะครับใครอยากทำนะครับเตรียมไว้เลยเดี๋ยวจะพาจะมาลงสูตรให้นะครับนี่นะฮะส่วนซอสเซี่ยงไฮ้นะครับอันนี้เมนูนี้ไม่ได้ใช้นะครับนี่นะฮะ เอามาประดับเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ลองสั่งไปทานได้นะครับนี่นะฮะสำหรับซอสเซี่ยงไฮ้แพคเกจิ้งแบบใหม่ของเชฟชาตินะครับนี่นะครับโอเค เดี๋ยวเชฟชาติจะลงสูตรให้นะครับ